iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ห้า เค นะครับ ปี สองพันยี่สิบ มาจอแตก เปลี่ยนได้นะครับ รอรับกลับได้เลย สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนจอนะครับ ตัวนี้เป็น iMac ตัว ห้า เค นะครับ ปี สองพันยี่สิบ แตก อ่า นี่ ตัวนี้เป็น ห้า เค ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซี พี ยู เป็น สามจุดหนึ่ง หก คอนะครับ เป็นตัว ไอ ห้า แรม ตัวนี้เป็น standard มาก็แค่แปดจิกเท่านั้น แต่ตัวที่การ์ดจอนะครับ ตัวนี้เป็น Pro ห้าสามศูนย์ศูนย์ สี่จิกกันเลยทีเดียว เหลือเฟือในการทำงาน แต่ storage ลูกค้าไม่ได้เน้นเก็บข้อมูลเยอะนะครับ ก็จะมีแค่ สองห้าหก เท่านั้น มองไม่เห็น นี่ มีรอยร้าวตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราเปลี่ยนจอใหม่กันนะครับวันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปแกะเปลี่ยนกันเลยดีกว่า ลูกค้าจะได้กลับไปใช้งานต่อได้ เรามาดูกันในส่วนของ body นะครับ ก็จะงอนิดนึง เดี๋ยวเราก็ต้องดัดกลับไปนะครับ เพื่อที่จะใส่จอใหม่ได้ อ่า ตรงนี้มันไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะดัดให้มัน balance ที่สุด เท่าที่จะเข้ารูปเข้าทรงได้มากที่สุด แล้วก็ถึงจะใส่จอใหม่มันจะได้ไม่เพเยอนะข้างในจะเป็นยังไงมาดูกันฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เป็น solid หรือว่าเป็นแฟลตแล้วนะครับ ก็คือเป็นแฟลตเม็ดแนมที่วางมากระบอร์ด อ่าไม่สามารถถอดหรือย้ายใส่ได้นอกจากผู้ชำนาญการเท่านั้นอ่าข้างในเป็นแบบนี้ เคเบิลก็จะมี สาม เส้นนะครับ จะมีชุด backlight นะครับ แล้วก็ชุดแพกล้องอ่าชุดแพกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นเคเบิล แอล ซี ดี แล้วก็ในส่วนของ backlight เนี่ยไฟสถานะติดก็จะมีอยู่ ห้า ดวงโอเคนะครับ ในส่วนของชุดกล้องกับแพกล้องเราก็ต้องย้ายกลับไปใส่จอใหม่ เอ่อโอเค ถอดรอก่อน นี่ แล้วก็ชุดกล้อง ห้า นะครับ ใช้เบอร์ห้าในการถอดกล้อง ที ห้า ไม่ย้ายไปไม่ได้นะครับ ก็จะไม่มีกล้อง แล้วก็ในส่วนของเคเบิลจอแต่ backlight แผ่นนี้เอาไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับจออยู่แล้ว อ่า เรียบร้อย โอเค ต้องใช้น้ำยาในการหยอดกล้อง เพราะว่าติดกาวไว้ นี่ ชุดหน้าก็จะเป็นชุดของแพรนะครับใหม่ ที่มาพร้อมกัน อ่า แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วย เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ต้องย้ายไปใส่ในตัว จอใหม่นะครับนี่ หน้าตากล้องเป็นแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาจอใหม่มาแล้วก็ใส่อุปกรณ์กลับเข้าไปเลยโอเคนะครับเราได้จอใหม่มันแล้วเราก็ต้องย้ายอุปกรณ์จากเก่ามา ตัวใหม่นะครับแพร แล้วก็ในส่วนของกล้องนะครับนี่ ตามมาเลย ใส่ลงไปในส่วนของชุดเซ็นเซอร์ไมโครโฟนกล้องนี่ อ่า กาวแปะกลับก็ต้องตามบล็อกเดิมนะครับเดี๋ยวจะไม่ตรง อ่าโอเคเรียบร้อย แล้วก็จะมีแพกล้องที่เราจะต้องใส่เข้าไป แน่ แล้วก็ในส่วนของเคเบิลจอนะครับใส่เข้าไปเลย อืมของใหม่ก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับก็ล็อกให้ตรงปึ๊ก อ่า เรียบร้อยโอเคไปเดี๋ยวเราไป test ขึ้นจอกันเลยดีกว่า โอเคเราเคลียร์ back ข้างหลังก่อนว่าไม่มีปลั๊กเสียบอยู่โอเคพร้อม จอมาใส่เลยครับ ใส่ครบเลยแผลกล้องด้วยโอเคเรียบร้อยไป แปะสกอตเทปนิดหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาซีลจอกันทีหลัง นี่จอใหม่อ่า ขอบแวบๆนะครับนี่เพราะของเดิมแตกมุมนี้นะครับนี่ สวยงาม อ่า โอเคไปเปิดเครื่อง test กันดีกว่า ในกรณีเปลี่ยนจอก็รอรับกลับได้เลยแต่ในมุมนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาดัดกันสักหน่อย ไม่งั้นมันจะเป็นช่องโหว่แบบนี้นะครับถ้าเราไม่ดัดมันจะเป็นช่องโหว่ประมาณนี้ เราดัดกลับเข้าไปหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะจอกับ body กาวติดกัน โอเค แค่ body อย่างเดียวนะครับวันนี้จอสีโอเคอ่า สีสวยแล้วตรงด้วย อ่า เดี๋ยวนะครับเรา test ในส่วนของแคมราก่อน นี่โหกล้องชัดมาก กล้องชัดมาก ถ้ารุ่นเก่าๆก่อนนะนี่กล้องอาจจะเบลอๆน้อยเยอะนิดนึง อันนี้โอเค เรียบร้อย ป่ะเดี๋ยวเราต้องไป แต่ง body กันอีกนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขั้นตอนการดัด body เราไม่ได้มีอะไรให้ดูแล้ว นะท่านใดที่ติดปัญหาสำหรับ iMac นะครับจอแตกหรือจะเป็น MacBook ก็แล้วแต่ ไอแพด iPhone เราดูแลทั้งหมดเลยแต่ตัวนี้เป็น ห้า เค ยี่สิบเจ็ด นิ้วปี สองพันยี่สิบ เปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อยหน้าตาจอเก่าเป็นยังไงแบบนี้ นะ พอเปลี่ยนแล้วเป็นแบบนี้เลยนี่ สวยงามนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ BBmac Service เรานะครับแก้ไขรอรับกลับได้เลยสำหรับ iMac ตัวนี้ นะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับท่านใดที่ติดต่อสอบถามก็ด้านล่างเลยทักเข้ามาเราปรึกษาได้ free นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้อาการราคาก่อนซ่อม คลิปนี้ลาไปก่อนสำหรับ iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ห้า เค ปี สองพันยี่สิบ สวัสดีครับ